เทียนทะเลหรือ เทียนเลในภาษาอังกฤษรู้จักกันในชื่อของ เบนทิกวีด หรือเบนทิกิ เป็นพืชดอกในวงของ ลีทราซิส เป็นพืชทนเค็ม พบได้ทั่วไปตามแนวป่าชายเลนในเขตร้อนเมืองไทยในอ่าวไทยนี่ก็มีนะคะ เป็น ต้นไม้ที่ ผู้คนนำมาหรือว่าร้านของสวนมาที่ตามสวนจะมาทำเป็น ไม้ประดับที่เป็นบอนไซนะคะ เป็นต้นไม้ที่ครอบครองแล้วท่านอาจจะถูกปรับ ราคา ถึงแสนบาทเลยนะคะ เป็นการที่ ทำให้ ป่าไม้เริ่มอนุรักษ์ แล้วเจ้าหน้าที่ของ การท่องเที่ยวทั้งหลายก็จะตรวจสอบนะคะ ที่อำเภอเกาะสมุย อำเภอเกาะพะงันนี่มีต้นเทียนทะเล ที่เป็นทั้งสมุนไพรที่ไม่คาดหมายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นบอนไซที่ราคาเกินสิบล้าน ราคาแพงนะคะ ถ้าหากจะปลูกหรือว่าจะ ทำการ ต่อสายพันธุ์ด้วยเมล็ด ก็อาจจะต้องแจ้งกับ กรมป่าไม้นะคะ ว่าท่านจะสร้างหรือว่าท่านจะปลูกต้นไม้ชนิดแบบนี้นะคะ ตามที่คนไปล้อมเอามาเอาหน่อมาหรือเอาต้นมาให้แตกแขนงเนี่ย อาจผิดกฎหมายได้นะคะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่าอยากคนให้ทุกคนค้นหาว่าต้นเทียนทะเลนี่มีประโยชน์อย่างไรนะคะ เป็นบอนไซที่ดังมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่า เรา ไปขุดล้อมเนี่ยมี ขุดเอา ล้อมเอาต้นมานะคะ จำคุกหนึ่งปีปรับหนึ่งแสนนะคะ โดยทันทีเลยนะคะ คือถ้ามีไว้ในครอบครองอาจแทนที่จะเป็นเรื่องดีกลายเป็นเรื่องไม่ดีก็ได้นะคะ ตอนนี้ราชกิจจานุเบกษาเพิ่งจะเกิดขึ้นมาได้ในปลายปี ตั้งแต่ต้นปีเดือนสิงหาคม หรือระหว่างกลางสิงหาคมปีหกสามนะคะ สองห้าหกสาม จนถึงบัดนี้นะคะ ต้องระมัดระวังอยากจะให้ทุกคนเห็นลำต้นของต้นเทียนทะเลด้วยนะคะ แล้วก็พากันมาเดินเล่นใช้ภาพโหมดช้าลงนะคะ อยู่ที่ ทะเลแหวก แม่หาด หรือ ทะเลแหวกเกาะม้าแม่หาดบีชนะคะชายหาดของแม่หาด ก็จะมีซากของปะการังที่ตายแล้วนะคะปะการังเป็นก้อนหินปะการังที่มันเป็นสัตว์มีชีวิต เหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ในช่วงที่เราเห็นนี่คือก้อนหินที่พัดมาตามกระแสของคลื่นลมในช่วงจังหวะน้ำลดนะคะ สภาพการที่เราเห็นนั้นมันก็ทำให้เราได้รู้จักกับ บรรดาซากของ ดอกไม้ทะเลหรือปะการังนะคะ เป็น บริเวณที่มีปะการัง อยู่ในทะเลแล้วให้เราไปสน็อกเกิลทางเลือกดำน้ำทางเลือกได้ในบริเวณ ชายหาดแห่งนี้นะคะ ไม่ควรจะลงทะเลในช่วงจังหวะ คลื่นแรงนะคะเพราะว่าคลื่นบริเวณนี้ก็อาจจะทำให้เราถึง การที่ทำให้อาจเกิดอันตรายต่อตัวเองได้นะคะต้องไปเที่ยวหรือว่าไปดำน้ำดูปะการังในน้ำอันนี้เป็นที่เราเห็นนี่คือปะการังที่ตายแล้วนะคะเป็นซากปะการังหรือซากหินที่ถูก น้ำทะเลซัดขึ้นมาจากที่เดิมของเขานะ ช่วงนี้ในจังหวะของ ที่มันเป็นการหยุดให้คนมาเที่ยวปะการังเกิดใหม่สมบูรณ์แบบฟื้นฟู มากๆเลยค่ะ ทะเลนี่มีกลิ่นคาวในช่วงปะการัง ผสมพันธุ์หรือว่าผสม พันธุ์ให้ออกดอกออกหน่อใหม่นะคะ พวกเราอาจจะคิดว่ามันเป็นดอกไม้ธรรมดานะคะแต่ดอกไม้ใต้ทะเลก็คือสิ่งมีชีวิตนะคะ เป็นสปีชีส์แล้วก็เป็นไฟลัมอีกชนิดหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้นะคะนักศึกษาที่เรียนชั้นม.ปลายจะรู้จัก ผ่านผ่านมาบ้างว่า ฟอสซิลหรือว่าซากของ ดอกไม้ทะเลหรือว่าก้อนหินที่เห็นระเกะระกะอยู่เนี่ย มีอะไรบ้าง ทำให้เรา อยากจะเรียนรู้เรื่องการ มาเที่ยวทะเลนะคะว่าในทะเลดอกไม้ทะเลนี่คืออะไรเนาะ ดอกไม้ทะเลก็คือ ปะการังนะคะ มันอยู่ในกลุ่มอะไรสร้างอาหารเองได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็เลยทำให้เราได้เรียนรู้จักกับสิ่งนี้ขึ้นมาใหม่นะคะว่ามันเป็น มีหลายสปีชีส์หลายสายพันธุ์นะคะบางบางสายพันธุ์ก็เป็นแบบเขากวางนะคะบางสายพันธุ์ก็เป็น เอ่อแบบ มีเป็นก้อนๆนะคะเป็น ก็ เป็นดอกไม้ทะเลแบบ ซี เอ็น นิโมนีนะคะ ไม่ใช่พืชแต่เป็นสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะลำตัวอ่อนนุ่มถ้ามันเกิดขึ้นในทะเลนะคะ เอ่อ มันไม่ใช่ซากนะคะถ้าตัวเป็นๆของมันก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกับแมงกะพรุนปะการังปะการังอ่อนนะคะ ทั่วโลกพบมากกว่าพันชนิดนะคะ แล้วก็ชนิดที่มีหนวดที่แตกต่างกันอาศัยอยู่ตามพื้นหินหรือทรายที่มั่นคงมี ไม่ต้องขยับตัวได้นะคะมีสีสันสวยงามอยู่ใต้ทะเลนะคะโดยมีปลาการ์ตูนอาศัยอยู่ร่วมกัน มีลักษณะ ความสัมพันธ์แบบเกื้อกูลหากนักดำน้ำพบดอกไม้ทะเลและสัมผัสบริเวณที่มีพิษอาจเกิดอาการผิดปกติเกิดขึ้นในระบบต่างๆของร่างกายดังนั้น จึงควร ให้ความสำคัญกับภัยที่อาจเกิดจากความสวยงามของดอกไม้ทะเลที่เป็นสีสันของท้องทะเลนะคะ อันนี้ก็ เล่าสู่กันฟัง ในลักษณะหนึ่งนะคะลักษณะมันเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง มีหลายสายพันธุ์มากมีหลายสกุลด้วยนะคะจัดอยู่ในไฟลัมไดนาเรียนะคะแล้วก็คลาสแอนโทชัวนะคะไฟลัมออเดอร์ แอคทิตินีอาเรียนะคะมีหลายครอบครัวจัดอยู่ในกลุ่มย่อย กลุ่มเดียวกับปะการังแข็งนะคะอันที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือในกลุ่มของปะการังแข็งที่มันตายแล้วนะคะซากของดอกไม้ทะเลที่ไม่มีโครงสร้าง หินปูนก็เหมือนปะการังแข็งมันจึงอาศัยกันอยู่นะคะ อาศัยอยู่กับ ตัวปะการังแข็งนั้นหรือจึงทำให้กอดอกไม้ทะเล ดูอ่อนนุ่มผิวไหวไปตามกระแสน้ำเนาะถ้าน้ำพัดมันก็จะไปตามกระแสน้ำเลยนะคะไอตอนที่มันยังเป็นอยู่เนาะแต่ว่าถ้าเป็นแบบหินปูนที่เหมือนปะการังแข็งดอกไม้ทะเลก็มีลักษณะรูปทรงกระบอกยืดหยุ่นได้ยืดหดได้นะคะ แล้วก็ด้านหนึ่งก็เป็นฐานสำหรับเกาะยึดกับตัวก้อนหินปะการังนะคะแล้วก็ด้านตรงข้ามก็จะเป็นช่องปากที่มีอวัยวะมีลักษณะคล้ายๆกับหนวดอยู่รอบๆตามธรรมชาติจะมองเห็นหนวดเหล่านี้พัดโบกไหวตามกระแสน้ำไปมานะบริเวณที่รูเปิดนั้นก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันเช่นสีแดงสีเขียวสีส้มเป็นต้นนะคะ หากขนาดของดอกไม้ทะเลแต่ละชนิดมีความแตกต่างกัน ในแต่ไม่ว่าจะเล็กกว่าหนึ่งเซนติเมตรจนถึงขนาดใหญ่กว่าครึ่งเมตรนะคะอาศัยอยู่ภายใต้ท้องทะเลและมหาสมุทรเรานี่แหละ ถ้าเรา จะอยู่ทะเลคิดจะมาทะเลก็ต้องศึกษาบ้างนะคะว่า ถิ่นที่อยู่อาศัยของดอกไม้ทะเลเนี่ยมันแตกต่างกันจะอยู่ที่น้ำหรือน้ำลึกน้ำตื้นนะคะแต่ดอกไม้ทะเลที่อาศัยอยู่ในน้ำตื้นจะมีสาหร่ายกลุ่มหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าซูเชนทาลี่นะคะ ที่มีขนาดเล็กอาศัยอยู่ในเซลล์ของหนวดและกรวยปากนะคะโดยสาหร่ายเหล่านี้ก็สามารถสังเคราะห์แสงและเป็นแหล่งที่ ให้พลังงานกับตัวดอกไม้ทะเลดังนั้นดอกไม้ทะเลแต่ละตัวก็จึงต้องพยายามแผ่ลำตัวให้กว้างที่สุดเพื่อจะให้สาหร่ายสามารถปรับแสงได้มากที่สุดเนาะ กว่าเราจะเดินก้าวเข้ามาสู่ความเป็นจริงของการใช้ชีวิต ในทะเลนะคะธรรมชาติดอกไม้ทะเลจะอาศัยอยู่กับปลาการ์ตูนนะอย่างที่เล่าให้ฟังนะแล้วก็พึ่งพาอาศัยกัน แล้วโดยปลาการ์ตูนก็จะล่อเหยื่อให้เข้ามาอยู่ในหนวดของดอกไม้ทะเลทำให้มันได้อาหารนะคะเพราะว่าดอกไม้ทะเลเนี่ย อย่าไปเห็นว่ามันสวยแล้วเอามือไปจับหรือว่าให้สัมผัสนะคะทุกคนถ้าลงน้ำทะเลดูอย่างเดียวนะคะอย่าไปสัมผัสเพราะว่าบางอันอาจจะมีพิษบางตัวอย่างเช่นแมงกะพรุนเนี่ย แต่ว่าแมงกะพรุนจะไม่ใช่ดอกไม้ทะเลนะคะแต่อยู่ในจัดในไฟลัมประเภทสัตว์น้ำเหมือนกันนะคะที่ไม่มีกระดูกสันหลังเนาะ เออแล้วก็ บางครั้งนะคะดอกไม้ทะเลก็ จะมีผิวปลาการ์ตูนทำให้บริเวณผิวดอกไม้ เอ่อสะอาดนะคะดอกไม้ทะเลเนี่ยสะอาดโดยการกินอาหารชิ้นเล็กๆชิ้นน้อยๆที่เหลืออยู่จนหมดนะคะจากนั้น ไอ้ปลาการ์ตูนก็เกื้อกูลกับดอกไม้ทะเลหรือว่า ปะการังนี่แหละนะคะที่มันมีชีวิตอยู่นะคะที่เราเห็นอยู่ในก้อนหินที่อยู่นี้ก็คือเป็นก้อนหินที่มันตายแล้วนะคะถูกซัดสาดมาเนาะที่มันเสียหายมากก็เพราะว่าผู้คนที่เข้ามาเที่ยว Koh Phangan เมื่อยุคก่อนที่จะมี โรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ คนที่เข้าไป ดำน้ำทางเลือกเนี่ยเขาใช้ฟินนะคะฟินเนี่ยเท้าไอตีนกบเนี่ย ที่ใช้เนี่ยก็จะทำหรือเหยียบ ให้ปะการังเสียหายนะคะ มันก็เลยตายพอเกิดการตายเวลาน้ำพัดมาก็จะทำให้ สิ่งที่มันมีอยู่ตายนะคะเขากวางตายก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ตายนะคะตอนนี้มันฟื้นฟูอย่างมากเลยนะคะอยากจะให้ทุกคน ดูว่าเนี่ยโขดหินหรือว่าเนินทรายแบบนี้ที่มี ซาก ก้อน ของดอกไม้ทะเลพัดมาพร้อม น้ำสองคลื่นสองฝั่งบรรจบกันทำให้เกิดสันทรายขึ้นมานะคะก็เลยกลายเป็นว่าเราได้ ทะเลแหวกจากซากปะการัง หรือก้อนทรายก้อนหินจากปะการังที่ตายแล้วนะคะเออเป็นแบบหินของปะการังนะคะ ก็ถ้าเรา ศึกษาอย่างนี้ทำให้ เอ่อถ้ามีคนสนใจแล้วก็สงสัยคอมเมนต์คุยกันได้นะคะว่ามันมีอะไรอยากรู้เรื่องอะไรจะได้เล่าสู่กันฟังอีกนะคะ มันก็ปลาการ์ตูนเนี่ยจะโบกครีบไปมาเพื่อให้เกิดกระแสน้ำไหลผ่านดอกไม้ทะเลเพื่อให้ออกซิเจน อีกด้วยนะสัตว์ทั้งสองชนิดเนี่ยต่างเป็นประโยชน์ให้แก่กันและกันนะ ตาม ที่เราได้ ได้เห็นกรม ทรัพยากรธรณีทางทะเลและชายฝั่งก็จะแนะนำเรานะคะเราเข้าไปหาอ่านได้เลยนะคะคอมเมนต์ไว้นะคะทุกคน